อันนี้เป็นเทศกาลกินไข่นะคะ ข้างในจะมีกุลิตนะคะทุกคนเนาะ จะมีพวกไข่อะไรแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อีสเตอร์เนาะ อีสเตอร์หรือว่าฮิสเตอร์หรืออีสเตอร์ อีสเตอร์เนาะ นี่ค่ะ เทศกาลของสวีเดนนะคะ มาจ้าแม่บ้านไทยในสวีเดน เรามาชมว่าเราทำอะไรมั่งวันนี้เนาะ ติดตามชีวิต อี พี ที่สองกันทุกคน ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำนะ ไม่มีคนเราก็แอบถ่ายเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปเนาะ มาจ้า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  คนมันสวยอ่ะ เราทำเร็ววิ่งแต่เคยแมวท้องหน่อยท้องโตขึ้น ว้าวคุณสวยมากเลยครับ สวัสดีค่ะ มาเจอพี่ตา อี พี สองอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำอะไรมั่งเนาะ คลิปสั้นๆนะ ไม่ต้องยาวมากนะเขาคันจมูกอีกแล้วค่ะทุกคน อืม สวยงาม อันนี้เป็นใต้ถุนบ้านนะคะทุกคน มันยังเช้าอยู่ยังไม่มีคนมาเนาะ นี่ค่ะ ห้องเก็บของเราอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน เชล่านนะ เชล่านนะ ข้างล่างเนาะ อันนี้มาเป็นรถเปิดประทุนของเราเนาะ แล้วก็ไปตรงนี้อีกค่ะทุกคน นี่ค่ะ อยู่ที่เก่าที่เดิมนะ เราจะไปเปิดไฟกันนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเราก็อยู่คนเดียว แล้วก็เสียวๆไส้อยู่ แต่มันก็สว่างแล้วแหละ แต่ในกล้องมันเหมือนสว่างนะ แต่มันจะมืดนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังมืดอยู่เลยเห็นไหม อีกคนหนึ่งก็ยังไม่มาเลย คิดว่าอีกคนหนึ่งมาแล้วแหละทุกคนเจ้าครับ นี่ค่ะ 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 ข้างนอกเขากำลังสร้างตึกใหม่ นี่ค่ะ ที่ทำงานพิตาก็อาจจะไม่เยอะนะ นี่ค่ะ เหมือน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 ผีสิงเลยทุกคน นี่ค่ะ ขอเปิดไฟก่อนนะ จะได้สว่างสวยเราจะได้ เราจะได้อันนี้นะคะทุกคน เราจะเข้าไปในห้อง ห้องอันนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ ระเบียบจังเลยพักนี้ อันนี้เป็นห้อง ห้องประชุมสำหรับเด็กสอนอาหาร อ่า เรียนอาหารนะ เรียนทำอาหารนะ เราจะไปพาไปห้อง ไม่ คุณครูล็อกเข้าไม่ได้เลยตรงนี้ นี่ค่ะ เขาเขียน เขียนจดหมายจดหมายไว้ก็ทำอะไรมั่งประมาณนี้ทุกคน อาจจะสุดละหกวุ่นวายหน่อยนะ คลิปนี้นะ เราก็จะเข้าตรงนี้ค่ะ เป็นห้องครัวน้อยๆของพี่ตา แต่ไม่ใช่ของพี่ตาหรอกของคนอื่น นี่ค่ะเขาเปิดเตาดูดไว้ยังไม่เก็บเลยค่ะ เด็กยังไม่ทำอะไรเลย ตอนนั้นก็เป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเยอะมากเลย โอ้ยขยะกองใหญ่มากเลยทุกคน นี่ค่ะ ครัวเด็ก พี่ตาก็ขอทำงานก่อนนะคะทุกคน อาจจะสองนาทีสามนาทีก็ว่ากันไปเนาะ พี่ตาก็ขอทำงานก่อนค่ะ เก็บขยะก่อนค่ะ เป็น เป็นผู้เก็บนะคะ ไม่ใช่เป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้เก็บค่ะ เป็นผู้เก็บ เป็นผู้ที่ถูกเก็บ เป็นผู้เก็บนะคะทุกคน ไม่ใช่เป็นผู้ให้นะ เป็นผู้เก็บค่ะ เราก็ยังเคยปลอกแขนมัน พูดถึงเจ็บแขนนะทุกคน มีปลอกแขนนี่ช่วยดีมากเลยค่ะทุกคน พี่น้องเจ้าค่ะ น้ำมูกก็ไหลปับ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  อากาศเปลี่ยนเลยทุกคน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวไม่ไหวค่ะ ว่าพ่อโคบ้านนู้นทำไมมาแต่เช้าล่ะ ทุกคนวันนี้พาขึ้นบันได ความสกปรกของบันไดเลยสิ เพื่อนอีกคนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เราทำงานกันคนละชั้น อันนี้ชั้นของนางค่ะ มันยังอึมครึมอยู่เลยทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะถ่ายลงไป มันก็เหมือนเหมือนเคยถ่ายนั่นนะทุกคนเนาะ มันก็ยังมืดเป็นห้อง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  ไปถึงนู้นหรอพี่ตาอยู่ชั้นสอง ของเพื่อนอยู่ชั้นสามค่ะ